สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ HotGolf On Tour กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ร้านทรานวิวกอล์ฟสาขาอาคารเคี่ยนหยวนสามนะครับ เป็นสาขาใหม่ล่าสุดของร้านทานวิวครับ ซึ่งความพิเศษของสาขานี้นะครับก็คืออยู่ที่ขนาดพื้นที่ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ มีสินค้าให้เลือกหลากหลายแบรนด์ครับ ไม่ว่าจะเป็น Honma Callaway นะครับ ไปจนถึง accessory ต่างๆ โดยเฉพาะเสื้อผ้านี่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของสาขานี้ครับ มีทั้ง J. Lindeberg นะครับ พี จี และก็ สอง แบรนด์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งนำเข้ามาขายในไทยนะครับ ก็คือ Ralph Lauren และก็ Travis Mathew ครับ แต่ไฮไลท์ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ เป็นไม้กอล์ฟใหม่ล่าสุดของ Callaway ที่มีชื่อรุ่นว่า MAVRIK ครับ วันนี้ครับเรามีนัดกับผู้เชี่ยวชาญของแบรนด์นะครับ ที่มาแนะนำ product ใหม่ล่าสุดให้กับผู้ชมของเรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับตามผมมาครับ
There goes a sight from my soul.
สวัสดีครับพี่ตั้ม
สวัสดีครับ ผมตั้ม Product Specialist และ Fitter ประจำร้าน Transview Golf ครับ
อันดับแรกต้องถามก่อนเลยครับว่า Callaway MAVRIK รุ่นใหม่เนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ครับ จุดเด่นก็คือเทคโนโลยีของ เอ ไอ Super Computer ครับ ที่ Callaway ได้มีการออกแบบมา โดยการออกแบบของ Super Computer เนี่ย เป็นการออกแบบที่ละเอียดที่สุดของตัว Callaway MAVRIK ครับ
ครับ แล้วผมทราบมาว่า Callaway MAVRIK ในส่วนของ Driver เนี่ยมีให้เลือกถึง สาม โมเดลครับ ต้องถามต่อครับว่าแต่ละโมเดลเนี่ยมีจุดเด่นและว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับ อันดับแรกคือตัว MAVRIK Max นะครับ ตัวนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของทำสกรูหรือว่าเป็นตัวหมุดน้ำหนักมาใน สอง น้ำหนักนะครับ ก็คือเป็นหมุดน้ำหนักที่เป็น Anti Slide นะครับ เพื่อชดเชยให้นักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟ amateur หรือนักกอล์ฟทั่วๆไปออกแบบมาให้สำหรับนักกอล์ฟที่ตีสไลด์และชดเชยในส่วนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนอันที่สองก็คือ MAVRIK Normal ก็คือตัว Standard ของ MAVRIK นะครับ จุดเด่นตัวนี้ก็คือชดเชยในเรื่องของอ่า Line Angle และก็ ซี จี ที่ช่วยในเรื่องของการตีที่ Low Spin มากขึ้น แต่ว่าได้ในเรื่องของ Launch หรือ Trajectory ที่ลอยโด่งมากยิ่งขึ้นครับ ครับ ในส่วนของตัวสุดท้ายก็คือ MAVRIK Sub Zero ตัวนี้มีจุดเด่นในเรื่องของการลด volume ขนาดลงให้เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี และมีจุดเด่นในเรื่องของหน้าไม้ที่เป็น เอ ไอ เทคโนโลยี Titanium Face นะครับ และจะทำให้ช่วยลดน้ำหนักหัว และก็ feeling การตีที่เพิ่ม ball speed มากขึ้นนะครับ
ครับ และนอกจาก Driver แล้วใน line product อื่นๆยังมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็ จะมีอุปกรณ์ที่เป็นแฟร์เวย์นะครับ ก็คือผลิตออกมา สาม รุ่น แล้วก็ shallow face มากขึ้น แล้วทำ sole ที่บางลงแล้วก็ square กับพื้นมากขึ้นนะครับ และในตัว Utility หรือว่า Hybrid นะครับ ก็จะมี สาม รุ่นเหมือนกันครับ ก็จะมีในเรื่องของรูปทรงแล้วก็ Line Angle ที่ flat เหมาะสำหรับนักกอล์ฟเอเชีย หรือว่านักกอล์ฟในบ้านเรามากยิ่งขึ้นครับ และอีกหนึ่งโมเดลของชุดเหล็ก MAVRIK นะครับ ก็คือตัวนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องขององศาที่ strong มากยิ่งขึ้น ก็คือองศา ยี่สิบเจ็ด องศา แต่จะออกแบบในเรื่องของความยาวที่เป็นความยาวมาตรฐาน แต่ให้นักกอล์ฟเพิ่ม distance ที่มากขึ้นด้วยการตีในความยาวของเหล็ก เจ็ด ที่เป็น original ความยาวครับ
ครับ แล้วตอนนี้ Callaway MAVRIK มีขายที่ไหนบ้างแล้วครับ
อันดับแรกก็ที่ช็อป Transview เคียงหวน สาม ถนนวิทยุ Transview กรุงเทพกีฬา Driving Range Transview พายคลับ Driving Range ศรีสมาน Transview พัทยา Driving Range สยามคันทรีคลับ และห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างเช่นพารากอน เอ็มโพเรียม เป็นต้นครับ
ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Callaway MAVRIK นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นรุ่นไม้กอล์ฟที่น่าสนใจมาก ๆ ของปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ที่นักกอล์ฟควรต้องหาโอกาสมาทดสอบประสิทธิภาพกันให้ได้ครับ HotGolf On Tour อี พี นี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้ครับ ทิ้งท้ายว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับ แล้วมารอติดตามกันใน อี พี ต่อไปครับว่าทีมงาน HotGolf ของเรานะครับจะพาไปที่ไหนหรือว่ามีอะไรมาแนะนำนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Now there goes a sight from my soul. I, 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 there goes a sight from my soul. I, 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 there goes a sight, there goes a sight. I, I, there goes a sight from my soul. I think I saw angels.